อะไรนะคะ น้องเอิงใช่ไหมผมฟังถูกป่ะฮะวันนี้มาหาใครครับ มาคนเดียว ที่บ้านน้ำท่วมหรือเปล่า มากับแม่แล้วแล้วคุณแม่อยู่ไหนนะฮะ ประกาศนะครับคุณแม่หายนะครับช่วยมารับน้องด้วยอะไรนะเอาล้อเล่นใช่ไหม อยู่อยู่ที่บูธ บูธอะไรอ่ะ อ๋อ นะครับ มีคนทำโทรศัพท์มือถือ น้องเอาไปทำไว้ตรงไหนครับน้องเอาไปหล่นไว้ตรงไหน เอาเอาวางไว้ที่เบาะแล้วพี่เขาเป็นคนใจดีก็เลยมาเก็บไว้ให้ ครับโอเคนะถ้าหากว่ามีคนน่ารักแบบนี้ก็ดีแต่ว่าระวังทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะครับใครที่วางเอาไว้นะครับเราก็อย่าลืมดูแลด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวหายไปนะครับเราจะบอกว่าแทนที่จะมาช่วยตัวเองนะครับแทนที่จะเป็นคนที่ ประสบภัยน้อยลงนะครับกลายเป็นประสบภัยมากขึ้นเพราะมือถือเพราะสินเพราะสินทรัพย์ที่เรามีหายไปนะครับอ่ะอีกหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้ มีจังหวะขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะเราจะได้ไม่ดูหดหู่มากไปนักนะครับวันนี้เพราะวันช่วงนี้เป็นวันปีใหม่ด้วยครับมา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  เริ่มเพลงง่ายๆนะครับที่หลายคนน่าจะร้องเป็นนะครับแล้วผมก็ร้องได้ด้วย อย่าลืมนะครับใครร้องเพลงช่วยร้องเลยนะครับไม่ต้องบอกนะครับ ใครถ่ายรูปยกมือขึ้นนะครับช่วยกันได้มาก ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งอย่างคน ไม่ได้ดี เกิดมาคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แต่บังเอิญมาเจอเธอ ก็ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว หัวใจเธอดู สักครั้ง มาช่วยกัน หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอมันอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอว่าเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว ฉันไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี เธอ เลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ ม แค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอ นึกออก ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอบคุณหลายๆคนที่ช่วยกันร้องนะครับถือว่าได้บุญได้กุศลมากๆเลยนะในวันนี้ อ่ะอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังอยู่ด้วยกันนะหนึ่งสองสาม
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย
สักรอบว่า
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว ใครมีนาฬิกาบ้างครับ อะไรครับ เอาสักอย่างได้ไหมนาฬิกาของประเทศไหนครับนี่สวิตเซอร์แลนด์นี่ดูไบอันนี้ ปากีสถานทำไมทำไมดูไม่เท่ากัน หกโมง สามสิบห้า เอาสักอย่าง สี่สิบ โอเคนะสี่สิบ นะครับก็ไม่มีอะไรถามไม่งั้นแหละนะครับนะฮะ